Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะวันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูแท็บเล็ตของค่ายหัวเว่ยนะฮะนั่นก็คือ HUAWEI MATEPAD 11 นะครับซึ่งเป็นรุ่นปี 2023 นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้จากค่ายหัวเว่ยนะผมจะมีสเปคตรงไหนน่าสนใจกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับไป เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ HUAWEI MATEPad 11 รุ่นใหม่ของปี 2023 นะครับผมที่มาพร้อมกับงานเปิดตัว HUAWEI Mate 3X แล้วก็ Huawei P60 Series นะครับโดยยืนยันสเปคตามข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับผมว่าใช้ชิปเซตตัวแรงของ Snapdragon 870 มาพร้อมกับแรมสูงสุดขนาด 8 GB และรอมขนาด 256 GB มีจุดเด่นที่หน้าจอกว้างถึง 11 นิ้ว ที่ใช้จอแบบพิเศษนะครับลดแสงสะท้อนได้ ซึ่งสามารถใช้งานได้นานแบบไม่เมื่อยตานะฮะสำหรับ HUAWEI MATEPad 11 นะครับรุ่นใหม่ของปี 2023 นะครับมาพร้อมกัน 2 รุ่นจะมีความพิเศษที่หน้าจอนะครับ โดยหน้าจอแบบแรกนะผมจะเป็นหน้าจอแบบธรรมดานะผมแล้วก็อีกหน้าจอนะผมจะเป็นหน้าจอผิวสัมผัสเหมือนกระดาษนะครับ โดยขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องผมจะอยู่ที่ 7.2 มิลลิเมตรนะครับผมน้ำหนักจะอยู่ที่ 480 กรัมนะฮะตัวเครื่องเนี่ยรองรับปากกาสไตลัสแบบ magnetic ด้วยนะฮะสำหรับหน้าจอนะผมให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 11 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ TFT LCD นะครับผมความละเอียดหน้าจอสูงระดับ 2.5K นะครับมาพร้อมกับอัตรา refresh rate สูงถึง 120 Hz นะครับที่สำคัญเนี่ยหน้าจอเนี่ยยังรองรับการใช้งานปากกา Huawei M Pencil นะครับซึ่งได้รับมาตรฐาน SGS และ TUV Rheinland ด้วยนะฮะความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ 275 ppi นะฮะสำหรับรุ่นหน้าจอกระดาษนะผมจะช่วยลดแสงสะท้อนลงไปถึง 97% ทำให้การดูหนังอ่านหนังสือ หรือการเขียนหรือการวาดรูปบนหน้าจอนะครับ ช่วยลดความเมื่อยล้าของสายตานะครับ แต่ผิวของหน้าจอเนี่ยจะมีความสากๆหน่อยๆนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับผมเมื่อใช้ร่วมกับปากกานะผมจะให้ feeling เขียนเหมือนกระดาษจริงๆนะครับ ซึ่งสามารถรองรับแรงกดได้หลายระดับนะฮะสำหรับตัวเครื่องนะผมมาพร้อมกับ Harmony OS เวอร์ชัน3.1 นะครับสำหรับชิปเซตนะครับผมมี 2 ชิปเซตให้เลือกด้วยกันนะครับ เริ่มต้นกันที่หน้าจอที่เป็นแบบกระดาษนะครับผมจะใช้ชิปเซตของ Qualcomm Snapdragon 870 นะครับบนสถาปัตยกรรมระดับ 7 นาโนเมตร ส่วนรุ่นหน้าจอธรรมดานะผมจะใช้ชิปเซตของ Snapdragon 865 นะฮะบนสถาปัตยกรรมระดับ 7 นาโนเมตร CPU Octa Core นะผม GPU จะเป็นของ Adreno 650 นะครับ ตัวเครื่องสามารถใส่ Micro SD card เพิ่มได้นะครับสำหรับหน่วยความจำภายในนะผมแรมมีให้เลือก2ขนาดด้วยกันนะครับ โดยจะมีแรม 6 GB แล้วก็แรม 8 GB นะครับส่วนรอมก็มีให้เลือก2ขนาดเช่นเดียวกันนะครับ ได้แก่ 128 GB และ 256 GB สำหรับลำโพงนะผมให้ลำโพงมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ซึ่งรองรับเสียง Huawei Hisense 3.0 ทำให้เสียงมีมิตินะครับมาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังของ HUAWEI MATEPad 11 นะครับผมให้กล้องหลังมาเพียงกล้องเดียวนะครับความละเอียดจะอยู่ที่ 13 เมกะพิกเซลค่า f อยู่ที่ 1.8 รองรับระบบ PDAF นะครับกล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 30 frame rate และ 1080p 30 frame rate นะฮะส่วนกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซลค่า f อยู่ที่ 2.0 กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับสำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 แล้วก็ Wi-Fi 6 นะฮะ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน5.1 พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน3.1 นะฮะสำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มามากถึง 7,250 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 22.5 วัตต์สำหรับสีที่วางจำหน่ายนะครับผมจะมี4สีด้วยกันนะครับได้แก่ Black Blue White แล้วก็ Purple นะฮะสำหรับราคาที่วางจำหน่ายของรุ่นจอธรรมดาแล้วก็รุ่นจอกระดาษนะผมก็จะมีดังนี้นะฮะโดยข้อมูลล่าสุดนะครับผมยังไม่มีข่าวนะครับว่าจะนำเข้ามาขายในเวอร์ชัน global หรือเปล่านะครับก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันอีกทีนะครับว่า HUAWEI MATEPad 11 นะฮะจะวางขายในเวอร์ชัน global หรือเปล่านะครับก่อนจากกันไปนะผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆช่องผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย